นานแล้ว ที่เรา ไม่ได้ อธิบายธรรมะเป็นลักษณะของวิดีโอแบบนี้นะครับนะ วันนี้ วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 เหตุที่อาตมา มาบรรยาย ธรรมะ ในวันนี้ก็หัวข้อที่ว่า ความบังเอิญนะ ความบังเอิญ โดยส่วนมาก เราจะมักบอกว่า ดีจังบังเอิญได้เจอเธอถ้าไม่มานี่ไม่บังเอิญเจอนะ หรือว่าไปไหนก็แล้วแต่เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะใช้คำว่าบังเอิญคือการไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ได้พบเจอ ความเป็นจริงแล้ว ในสัจธรรม โดย รอบ ความบังเอิญคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย สิ่งนี้ ไม่ใช่สัจธรรม สิ่งนี้ ไม่เคยมีอยู่จริง แต่สิ่งที่มีอยู่จริงคือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีบางคนเนี่ยนะ สนทนากับเราว่า เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกไม่ ได้ มีเรื่องราวอะไรกันเลย ทำไมต้อง สนทนาด้วย ประโยคเริ่มต้น ที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะ แล้วความไม่บังเอิญ ในลักษณะนี้คือสิ่งใด เหตุผลจุดมุ่งหมายหลักไม่ใช่การเจอกันที่สนทนากัน แต่ว่า เหตุและปัจจัยที่ไม่บังเอิญก็คือ เรา ผมคุณท่านทั้งหลาย เรามีอุปนิสัยที่ติดกับตัวเองมา ลักษณะใดลักษณะหนึ่งถ้าติดแบบว่าเป็นคนอ่อนหวานพอเจอใครสักคนที่พูดจาอ่อนหวานหรือไม่อ่อนหวานเราจะแสดงสิ่งนั้นออกมาทันทีเป็นการ ปฏิฆะ กระทบกระทั่ง ถ้าเป็นคนที่ว่า แข็งแกร่ง ตรงไปตรงมาหรือยอมใครไม่เป็น เราจะแสดงคำว่าไม่ยอมออกมาทันที มันไม่บังเอิญที่เจอกับคนนั้นแต่มันเป็นเหตุที่เราให้แสดงตัวเองออกมาว่าจริงๆแล้วส่วนลึกฉันเป็นคนยังไงฉันยอมเป็นฉันยอมไม่เป็นตรงนั้นต่างหากที่บอกว่า ความไม่บังเอิญที่เราเจอกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความไม่บังเอิญไม่ใช่บุคคลที่เรา ได้พบเจอ แต่มันเป็น สิ่งที่กระทบต่อเรา วัตถุบ้าง สรรพสัตว์บ้างสรรพสิ่งบ้าง บุคคลบ้างต่างหาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่สิ่งภายนอก เราต่างหากที่ไปกระทบแล้วเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาสุขทุกข์ เหงาซึมเศร้าดีใจพอใจรังเกียจเดียดฉัน อิจฉาริษยาอยากได้อยากไขว่คว้า ตรงนี้ต่างหาก เป็นสิ่งที่เรา สร้างเอาไว้มันไม่ใช่บังเอิญที่จะเกิดขึ้นแต่เราสร้างเอาไว้ดวงจิตใต้ส่วนลึกหรือจิตใต้สำนึกเราเหนี่ยวนำเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หรือเวลาที่ประจวบเหมาะ เปรียบดังกับ เมื่อถึงเวลา ผลไม้ก็จะร่วงจากต้นเมื่อมันสุกงอม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มันร่วงแต่มันได้กาลได้เวลาได้สมัยมันจึงเกิดขึ้นอารมณ์ที่เรากระทบกับคนนู้นคนนี้เหมือนกัน เมื่อได้เวลาสิ่งนั้นมากระทบเราไม่ใช่บุคคลนี้ก็ได้หรือเป็นสิ่งอื่นก็ได้แต่อารมณ์เราจะออกมาจากที่เราสะสมมาจากคนก้าวร้าวจากคนเข้มแข็งจากคนอ่อนโยนจากคนมีแต่ให้จากคนอารมณ์ดีสิ่งนี้ต่างหาก เป็นตัวตนที่เราที่มันแสดงออกมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา เวียนเข้ามา ถึงสมัยเข้ามาถึงกาลเข้ามาสิ่งนั้นจะบอกว่าตอนนี้ เรามีสิ่งใด เป็นพื้นฐานชีวิต ในการประคองชีวิตให้ดำเนินต่อไป ไม่ใช่บอกว่าบังเอิญหรือไม่บังเอิญ เมื่อเรารู้แล้ว จงเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการ ตอบสนอง ตอบโต้ ด้วยความดีด้วยความเร่าร้อนด้วยความ อะไรก็ตามแต่นั่นคืออุปนิสัยของเราที่สะสมมา จนสุกงอมสิ่งใดสุกงอมก่อนสิ่งนั้นก็จะแสดงผลออกมาก่อนแสดงผลด้วยความอ่อนโยนแสดงผลด้วย คำว่า ยินดี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรืออ่อนน้อมถ่อมตน สำรวมระวัง นี่คือเหตุและปัจจัยของ ธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ติดตัวเราตราบใดที่เรายัง ละตัวละตนละจิตไม่ได้ มันจะเป็นเงาแล้วก็พร้อมที่จะแสดงเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาทุกๆครั้งทุกๆอารมณ์ทุกๆลมหายใจแม้กระทั่งหลับมันก็ยังแสดงผลในความฝันอยู่